กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งเป็น ศึก แห่งศักดิ์ศรีของแมนยูนะครับโดยตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็คงรู้ดีนะครับว่าแมนยูนั้นค่อนข้างที่จะลำบากในการลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในทางทฤษฎีเป็นไปได้แต่ในทางปฏิบัตินั้นยากเหลือเกินนะครับต้องทำใจไว้รอฤดูกาลหน้าวันนี้นะครับเรามาชมบทวิเคราะห์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดเจ้าผึ้งน้อยนะครับของกุนซือโทมัสแฟรงค์ถ้าไม่ชนะนัดนี้อีกแล้วล่ะก็ เลิกดูเลยครับผมไม่ไหวจริงๆนะฮะเหลืออีกไม่กี่แมตช์เนี่ยไปดูแม่งฤดูกาลหน้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย <laughs> ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับยาซีเลนให้มันคุ้มค่าตั๋วแน่พ่อพี่น้องสู่ใจขาดในตี้ล่ะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องบทวิเคราะห์กันเลยนะครับเริ่มต้นที่สภาพความพร้อมก่อนนะครับท่านผู้ชมทั้ง2ทีมนะครับ โดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์นะครับก็ขาดเยอะเลยนะฮะไล่ตั้งแต่ปอบ็อกบาลูกชอแฮร์รี่แม็กไกวร์3คนนี้ไม่มีแน่นอนนะครับโดยเฉพาะบอกป๊อกเนี่ยแน่นอนนะครับฤดูกาลหน้าไม่เห็นมันแน่นอนนะครับมันจะไปแล้วนะครับบาดเจ็บทั้งฤดูกาลปีนี้ห่วยแตกจริงๆนะฮะส่วนลูกชอยังไม่มาเลยฮะแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ดันมีการบาดเจ็บอีก ส่วนพึ่ง ล่าสุดสุดร้อนคือเจดอนซันโชเนี่ยมีการป่วยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น คล้ายๆต่อมทอมซิมอักเสบนะครับโดยคาดการณ์ว่าจะทั้งฤดูกาลเลยนะครับก็น่าจะหมดสิทธิ์เอดิสันคาวานี่ก็ยังไม่หายนะครับโอ้ยฤดูกาลหน้านี่ก็คงจะไม่อยู่แล้วล่ะนะครับคงจะต้อง ย้ายทีมนะฮะอีกคนหนึ่งก็คือเมสันกรีนวูดนะครับติดคดีความนะครับหมดอนาคตส่วนเฟสกับอารอนวานปิสก้านะครับก็ดีวันดีคืนแต่ต้องลุ้นนะครับว่าจะได้ลงเล่นไหมนะฮะนี่คือสภาพทีมของปีศาจแดงนะครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องก็เจ็บไหลแต่ครับ ก็ต้องเปลี่ยนทีมกันสนั่นเลยนะครับเรามาดูทีมนิวกันหน่อยนะครับทีมนิวของฝั่ง แมนยูนะครับเขาบอกว่า รับลังนิกนะครับหวังเนี่ย เฟสแล้วก็อารอนวานปิสก้ากลับมานะครับ ในแมตช์ที่จะเจอกับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับลุ้นอยู่นะครับถ้าหากกลับมาก็มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นเลยนะครับต้องลุ้น ส่วนคนที่ไม่มีแน่นอนก็คือจาดันชันโชและเอเนสันคาวานี่ ซึ่งล่าสุดนั้นจาดันชันโชก็เพิ่งไปเป็นรายล่าสุดนะครับเป็นเกี่ยวกับทอมซินนะครับก็ ในแหล่งข่าวบอกว่าน่าจะไม่มีโอกาสลงเล่นแล้วในการนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะฮะนั่นก็คือแนวรุกกับตรงกลางสนามนะครับ โดย สื่อบอกว่า ฮวนมาต้านี่มีโอกาสได้ลงสนามเลยนะครับ ในนัดนี้นะฮะที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับอาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายนะฮะเพราะว่า ฤดูกาลหน้าอาจจะไม่ต่อสัญญานะครับแล้วก็จะเล่นเป็นนัดสุดท้ายในฐานะนักเตะแมนยูนะครับเขาบอก Player at Old Trafford นะครับฉะนั้นตรงนี้โอ้เศร้านิดนึงนะครับฮวนมาต้าอาจจะเป็นนัดสุดท้ายนะครับคือแก่แล้วนะฮะต้อง ย้ายทีมในฤดูกาลหน้าอาจจะไปขุดทองที่ทางฝั่งตะวันออกกลางนะครับส่วนแนวรุกนะครับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ ตอนนี้ห่วยแตกจริงๆนะฮะเล่นคือตีนนี่ครับอาจจะไม่ได้ลงนะฮะต้องนั่งไปเป็นตัวสำรองนะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในการต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับห่วยจริงๆนะฮะโดยมีข่าวอาร์เซนอลเนี่ยสนใจนะครับและสัญญาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับก็ ขี้ห้ายแห้งปีนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นตัวสำรองนะครับใจไม่อยากจะอยู่แล้วมั้งเนี่ยผมว่านะครับ นี่คือสภาพทีมของแมนยูนะครับน่าสงสารรังนิกเหมือนกันนะครับที่ขาดตัวหลักไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่กล่าวมานะครับบางคนใจก็ไม่อยากจะเล่นให้นะฮะ ก็เอาแม่งออกไปหมดเลยนะครับซื้อแม่งใหม่เดี๋ยวเอริกเทนฮากเข้ามาเนี่ยผมคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับและนักเตะพวกกากๆอย่างปอวกบาแฮร์รี่ไม่กวาเนี่ยต้องเอาออกนะครับถ้าหากยัง เอาอยู่หรือว่าทูซี่ให้อยู่ต่อเนี่ยมีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับโอ้โหก็คิดเอาแล้วกันนะครับคือเทนฮากเนี่ยเป็นบอลระบบเป็นบอลเล่น กันเป็นทีมนะครับทีมเวิร์กนะครับต้องซื้อใหม่แน่ๆนะฮะ เอามาดูทางฝั่งของเจ้าพึ่งน้อยเบรนท์ฟอร์ดครับโทมัสแฟรงค์นะฮะมีใครกันบ้างที่บาดเจ็บนะครับไล่ตั้งแต่ซาก้านะครับ แล้วก็แฟรงค์โอเยงกานะครับ เซจิโอคานอสนะครับคริสโตเฟอร์อาเยอร์นะครับ คริสเตียนน็อกกาดนะครับแล้วก็อีธานพินน็อกนะครับ ซึ่ง3คนแรกเนี่ย คือไม่สามารถลงเล่นส่วน3คนหลังเนี่ยต้องลุ้นนะครับ เอามาดูกันหน่อยเขาว่าอย่างไร เขาบอกว่าทีมนิวนะครับคริสโตเฟอร์อาเยอร์แล้วก็คริสเตียนน็อกดาดนะครับ นัดเจอกับสเปอร์นั้นไม่ได้ลงนะฮะ ก็ รอทดสอบความฟิตนะครับ แต่ทั้งคู่นะฮะ หวังจะกลับมาอยู่แต่คงไม่ทันนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้เดินทางมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับประมาณนี้นะบอกน่าจะไม่ทันนะครับ อาเยอร์กับน็อกกานะครับส่วนรายอื่นๆนะฮะ นั่นก็คือสังกะนะครับ เนี่ยบอกถูกตัดสิทธิ์แล้วนะครับ คือทั้งฤดูกาลนะครับไม่มีแน่นอนปิดฉากซีซั่นนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ร่วมด้วยแฟรงค์โอยิงก้านะครับ มิกฟิลผิวสีนะครับก็ปิดฉากฤดูกาลนี้ไปแล้ว2คนนะครับ เซงก้าแล้วก็โอยิงก้านะครับ2คนนี้ปิดฉากฤดูกาลนี้นะครับไม่มีนะฮะ นี่คือสภาพความพร้อมของทางฝั่ง เบรนท์ฟอร์ดนะครับเจ้าพึ่งน้อยก็บาดเจ็บเหมือนเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวหนักๆเด่นๆทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดู 11 รายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมนะครับเราเริ่มต้นกันที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะมาภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับของกุนซือราล์ฟ รังนิกนะครับ ก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูดาบิดเดกอากองหลัง4คนนะครับอเล็กซ์เตเลสทางด้านซ้ายนะครับ เซนเตอร์ใช้ลินเดเลิฟจับคู่กับราฟาเอลวารานนะครับส่วนขวาสุดก็เป็นดิโกดาโลนะฮะ ตรงกลางก็มีแม็กคอมนะฮะสกอตแม็กทูมเน่จับคู่กับเนเวียมาติดนะครับซึ่งเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วของเขานะครับซึ่ง หลังๆมาเล่นดีนะมาติดนะครับ ส่วนแนวรุกก็จะมีแอนโทนีอิลังกานะครับที่ยืนก่อนแรดฟอร์ดนะครับเพราะแรดฟอร์ดห่วยบรมห่วยนะครับตรงกลางก็จะเป็นบูโน่ฟานาสนะครับฟอร์มนี้ตอนนี้ฟอร์มก็ออกทะเลนะฮะบูโน่ต้องเรียกกลับขึ้นมาส่วนอีกคนนึงน่าจะเป็นฮวนมาต้านะครับ โดยจะได้ลงเล่นเป็น นัดสุดท้ายที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วล่ะปีหน้าก็ต้องแยกย้ายนะครับส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นคริสเตียโน โรนัลโดนะครับขาดไม่ได้ชั่วโมงนี้นะฮะนี่คือ line up แมนยูนะครับภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับ เราไปดูทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงก์กันบ้างจะมาภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะก็จะเป็นราวิดรายานะครับกองหลัง4คนนะฮะ ขวาสุดก็เป็นคริสโตเฟอร์อาเยอร์นะครับเซนเตอร์นะฮะก็จะเป็น พอนทันแจ็คสันนะครับ เจนสันนะครับ ขออภัยพอนตุสเจนสันนะครับ แล้วก็จับคู่กับ เมสเบลเซเรนเซนนะครับ ส่วนฟูลแบ็กซ้ายนะครับก็จะเป็นดุโกเฮนรี่นะฮะ กองกลาง3คนก็จะมีวิตเทอรี่เจนส์นะครับ หรือวิตเทอรี่เจเนสนะครับตรงกลางก็จะเป็นคริสเตียนน็อกกะนะครับ แล้วก็คริสเตียนอิลิเซน นะฮะทางด้านซ้าย ส่วนแนวรุกนะครับจัดเต็มที่เหลือเกินก็จะมีไบรอันเอ็มโบมิเบ ขออภัยนะครับลินพันไบรอันเอ็มบิโมนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นอีวานโทนี่นะครับ ส่วนซ้ายสุดก็จะเป็น โยแอนวิลซ่านะครับ นี่คือ line up ของเบรนท์ฟอร์ดเจ้าพึ่งน้อยภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ ทางสื่อให้ใครชนะนะครับตอนนี้ราคาไหลไปทางฝั่งแมนยูนะครับ โอ้ยพัมพิโชมันก็เขียนแนวนี่ว่ะ ก็ยังให้เบรนท์ฟอร์ดชนะครับ มันนี่ยังนี่บักเว็บนี่แม่ โอ้ยงงเลยฮะ บอกให้แมนยูแพ้ผมไม่เชื่อนะฮะ ดูครับเขาบอกว่ายังไงทำไมถึงให้แมนยูแพ้นะครับ เขาบอกว่าแมนยูเพิ่งเสมอกับเชลซีมา 1-1 นะครับเป็นเกมใหญ่นะครับ แต่ว่า แมนยูนั้นเป็นรองทุกอย่างเลยนะครับทั้งวิธีการเล่นการครอบครองบอล การยิงประตูนะครับโชคดีที่เสมอนะพสานเขาว่านะฮะ ทางด้านแบรนท์ฟอร์ดเองนะครับมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับพอ เขามองว่า 7 เกมหลังสุดเนี่ยเขาแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โห แล้วก็ ยิงได้ถึง 5 นัดรวดด้วยนะครับ ใน 7 นัด 5 นัดรวดยิงได้นะครับแล้วก็ 7 นัดเนี่ยแพ้เกมเดียวนะครับ คือฟอร์มดีกว่าแมนยูอะนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าโทมัสแฟรงค์เนี่ยนะครับ คือโกรธจัดตอนต้นฤดูกาลที่แพ้กับแมนยูในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ คืออยากจะแก้แค้นครับ มาวันนี้นะฮะก็เลย มี passion อยากจะแก้แค้นนะครับเตรียมตัวมาดีกว่านะครับ ก็เลยมองว่า แมนยูจะแพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 1-2 นะครับคือจะมาล้างแค้นเนี่ยโทมัสแฟรงค์นะฮะ นี่คือทางสื่อนะ ให้แมนยูแพ้เฉยเลยผมงงมากเป็นไก่ตาแตกนะฮะโอ้โห กล้าคิดได้อย่างไรตอนนี้ ให้เบรนท์ฟอร์ดชนะแมนยูซะนะครับเรามาดูบทวิเคราะห์ของผมกันหน่อยนะครับ คือตอนนี้อยากจะบอกว่าทางฝั่งของ เบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่ 14 ก็จริงนะครับแต่ว่า ทางฝั่งพวกเขานั้นมีฟอร์มที่ดีกว่า แมนยูนะครับ ท่านผู้ชมก็รู้ว่าแมนยูนั้น ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับโดยเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ต้องบอกว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีกว่า 5 นัดหลังสุดเขานะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ นะฮะโดยนัดล่าสุดนั้นก็ เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์มานะครับทีมใหญ่ด้วยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยฟอร์มดีกว่านะครับและนัดที่ชนะ 3 นัดรวดติดเลยนะก็มีชนะวัตฟอร์ด 2-1 นะครับมีชนะเวสต์แฮมถึง 2-0 นะครับแล้วก็มี ชนะเชลซีด้วย 4-1 นะครับไปเยือนนะครับเขาก็เลยมองว่าเบรนท์ฟอร์ด ฟอร์มดีกว่าส่วนแมนยูนั้นนะครับ5 นัดหลังสุดนั้นห่วยบรมห่วยแพ้ไปถึง 3 นัดเสมอ 1 นะครับแล้วก็ ชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนัดที่ชนะนอริชก็คือท้ายตารางนะครับ ก็เลยมองกันแบบนี้นะฮะส่วนตัวผมแล้วนะครับจริงๆเนี่ยคืออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเตรียมใจไว้หน่อยนะครับตามใจไว้เถอะนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ย คือไม่เอาอะไรแล้วนะครับดูแบบเหมือนไร้จิตวิญญาณ นักสู้จริงๆนะครับแต่ละคนเนี่ยโอ้ผมเห็นเล่นต่างคนต่างเล่นพอให้มันจบแมตช์เท่านั้นเองนะครับสภาพจิตใจนั้นสำคัญนะครับมีแค่คนเดียวก็คือโรนัลโดที่อยากจะลงเล่นที่อยากจะ พาแมนยูติด top four นะครับนอกจากนั้นเนี่ยห่วยมาห่วยนะครับ จริงๆแล้วแมตช์นี้ก็ผมก็ไม่อยากจะ พูดอะไรเยอะนะครับก็มองดูแล้วความน่าจะเป็นเจ้าบ้านเนี่ยแมนยูยังมีมากกว่านะครับแล้วก็ เป็นนัดช่วงท้ายเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยคุณจะมาทำซีซัวไม่ได้นะครับคุณก็ต้องมี3แต้มให้แฟนๆเขาที่เขาซื้อตั๋วเข้ามาชมนะ ให้ได้มีความสุขกันบ้างนะครับไม่ใช่เล่นพอให้มันเป็นจบแมตช์ไปนั่นมันไม่ใช่วิถีของแมนยูนะครับแต่ดูจากนักเตะนั้นมันไม่ได้แสดงออกแบบนั้นเลยนะครับฉะนั้นผมมองดูแล้วนะครับแมนยูน่าจะชนะนะครับสำหรับตัวผมก็คืออาจจะชนะฉิวเฉียดนั่นแหละ 1-0 เพราะเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับเป็นทีมที่เล่นกันด้วยทีมเวิร์กระบบทีมดีกุนซือเก๋านะครับฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าน่าจะ อาศัยความร้อนแรงของโรนัลโดนะครับส่วนบรูโน่เฟอร์นันด์นะครับ หลังจากที่โชว์ฟอร์มห่วยมาหลายนัดละผมว่าแมตช์นี้แหละน่าจะเป็นการเล่นที่ดีของเขานะครับเรียกฟอร์มกลับขึ้นมานะครับ โดยให้แมนยูชนะหืดจับ1-0หรือ2-1นะครับ คือโอ้ต้องยอมรับจริงๆนะครับผมก็สงสารแฟนแมนยูนะที่ ต้องมาเจอกับ สถานการณ์แบบนี้นะครับฉะนั้นต้องไปลุ้นในฤดูกาลหน้านะครับกับเอริก เทนฮากที่ต้องซื้อใหม่ เยอะเลยสำหรับนักเตะแมนยูนะครับเข้ามาล้างและรื้อระบบใหม่นะครับอ่ะผมให้แมนยูชนะแล้วกันด้วยความเป็นเจ้าบ้านนะครับแล้วก็เห็นใจโรนัลโดนะครับที่อยากจะกระสันอยากจะยิงนะครับ แล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ